วันนี้ก็ถึงคิวแถวนี้นะครับ ที่เราจะต้องถ่ายน้ำดูดขี้ปลานะครับ ซึ่งเราจะทยอยทำทีละแถวทีละโซนนะครับ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณสามวัน <laughs> ก็คือแบ่งๆกันไปถ้าทำทั้งหมดเนี่ยมันเหนื่อยไม่ไหวแบ่งเออเราต้องแบ่งเวลาไปทำอย่างอื่นบ้างนะครับ วิธีการอ่าการถ่ายน้ำดูดขี้ปลาเนี่ยก็สำหรับแถวนี้นะครับ เรายังไม่ได้เดินท่อนะครับ ซึ่งเอ่อเราต้องการทำอีกชั้นหนึ่งอ่า เป็นสองชั้นก็พอ และทีนี้ถ้าเราขึ้นชั้นที่สองเราก็จะเดินท่อระบบน้ำอะไรต่างๆอ่าช่วงนี้ก็ใช้สายยางไปก่อนนะครับ เพราะว่าอ่าสายยางเนี่ยก็ก็ช่วยได้ดีนะฮะอย่างแต่ก่อนเนี่ยผมใช้คู่ถังเดินเติมเนี่ยโอ้โหเหนื่อยยิบหาย <laughs> พอเราเริ่มใช้วิธีแบบนี้เออก็ทุ่นทดเวลานะฮะทดเวลาขึ้นมาบ้างนะครับ ได้เวลากลับคืนมานะฮะเพราะนั้นเลยก็คือเราต้องหาวิธีการที่มันง่ายที่สุดและดีต่อปลานะครับอ่าหลังจากที่เราดูดน้ำถ่ายขี้ปลาเสร็จนะครับ เราก็เติมน้ำใหม่ลงไป โดยที่ว่าเติมแบบเปิดวาล์วแบบเบาๆนะฮะไม่ให้ปลาตกใจนะครับ เดี๋ยวปลาเวียนหัว <laughs> นะฮะซึ่งโซนนี้เป็นโซนเพาะพันธุ์นะครับ แล้วก็พอเราเติมน้ำเสร็จเหมือนเดิมนะครับ สูตรของผมน้ำหมักใบหูกวาง ซึ่งผสมกับ อ่าใบเอ้ยไม่ใช่ ผสมกับเกลือสมุทรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เทเติมไปเลยนะครับ เพื่ออ่าลดความเป็นกรดเป็นด่าง แล้วก็ฆ่าเชื้อโรคเบื้องต้นได้ด้วยนะครับทำให้ปลาเนี่ยเขากระชุ่มกระชวยนะครับสำหรับ วิธีนี้ก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะครับนะเราป้องกันดีกว่ารักษานะครับ ผมเน้นย้ำแบบนี้เสมอนะฮะโอเคนะครับสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ <laughs> ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ